สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอง Studio กันอีกครั้งนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Deep Sea Mutant Snake ซึ่งเป็นเรื่องราวตำนานของเกาะกะโหลกที่ได้มีบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกแอบทำการทดลองบางอย่างกับงูพิษจนมันกลายเป็นงูยักษ์ขึ้นมาครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรเรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่เกาะตำนานของประเทศจีนซึ่งณตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Cass Operation กำลังทำการทดลองยาจากบรรดางูหลายชนิดนะครับและในวันนี้เองเจ้าของบริษัทก็ได้เข้ามาตรวจงานซึ่งก็เป็นวันกำหนดส่งงานโปรเจกต์นี้ด้วยหากงานไม่เป็นไปตามที่เขาคิดเอาไว้เขาก็จะทำลายและยุบโปรเจกต์นี้ไปเลยครับซึ่งพอเจ้าของบริษัทได้เข้าไปดูการทดลองในโรงงานแล้วเขาก็พบว่านักวิทยาศาสตร์ที่เขาได้จ้างมานั้นพวกเขาได้ทำการทดลองขยายพันธุ์ของงูจนมันกลายเป็นโคตรงูยักษ์ขึ้นมาและนั่นมันก็ทำให้เจ้าของบริษัทไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเขาตั้งใจลงทุนมาเพื่อให้สร้างยารักษาผู้คนไม่ใช่ให้สร้างสัตว์ประหลาดยักษ์ขึ้นมาแบบนี้ครับเจ้าของบริษัทจึงสั่งให้ยุบโปรเจกต์ก่อนที่เขานั้นจะทำการกดปุ่มและเผางูยักษ์พวกนั้นทั้งเป็น แถมเขายังได้สั่งให้ทหารเนี่ยจัดการฆ่าเหล่านักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดไม่ให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียวครับ แล้วทันใดนั้นการทำลายหลักฐานทุกอย่างก็ได้เริ่มขึ้นข้อมูลทุกอย่างของการทดลองก็โดนเผาไปด้วยเช่นกันรวมทั้งมนุษย์และก็งูก็ถูกสังหารไปด้วยทั้งหมดเลยครับ แต่ทว่างูส่วนหนึ่งที่ถูกทดลองนั้นพวกมันฆ่าไม่ตายครับแถมงูบางตัวก็มีลักษณะพิเศษมีเกล็ดเป็นเกราะซึ่งยิงก็ไม่เข้าด้วยพวกมันก็เลยเข้าจู่โจมพวกทหารไปทีละคนทีละคนรวมไปถึงเจ้าของบริษัทที่กำลังจะบินหนีออกไปจากเกาะนี้ก็โดนเจ้างูยักษ์พุ่งขึ้นมาฉกบนอากาศจนฮอนั้นได้แหลกระเบิดไปครับ ส่วนทางด้านสองสาวที่เป็นเลขาก็ได้พาเหล่าทหารเข้าป่าเพื่อที่จะไล่ฆ่าคนที่หลบหนีแต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับพวกเขากลับต้องมาต่อสู้กับเหล่างูทั้งหลายแทนและในครั้งนี้โคตรงูยักษ์ที่ถูกทดลองก็ได้มาร่วมแจมและจัดการฆ่าเหล่าทหารพร้อมกับเลขาสาวสวยสองคนนี้ไปด้วยเหมือนกัน และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่มีใครสามารถหนีชีวิตรอดออกมาจากเกาะนรกนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียวครับ แล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสามปีตัวหนังตัดมาที่พระเอกของเรื่องนี้ที่มีชื่อว่าอาเซียวเขากำลังตามหาชายคนหนึ่งโดยที่เขานั้นได้เบาะแสมาว่าชายคนนี้เขาเคยทำงานให้กับบริษัท Cass Operation อาเซียวจึงต้องการตัวและต้องการคำตอบจากชายคนนี้ครับ แล้วเพียงไม่นานอาเซียวก็ได้ตามหาชายคนนี้จนเจอบนเรือลำหนึ่ง พระเอกก็ได้จับตัวเขามาเค้นความจริงถามถึงเรื่องราวมากมายที่เคยเกิดขึ้นแต่ยังไม่ทันได้เบาะแสอะไรเรือที่พวกเขาขึ้นมานั้นมันก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่างและด้วยความชุลมุนชายคนนี้ก็ฉวยโอกาสเพ่นหนีจากพระเอกไปได้ครับแล้วสักพักมันก็มีสาวสวยคนหนึ่งที่ชื่อว่าซิงซิงได้แอบถ่ายรูปของพระเอกเอาไว้ ซึ่งเธอบอกกับพระเอกว่าเธอเป็นนักข่าวที่คอยตามเรื่องของบริษัท Cast Operation เหมือนกันนะครับ และในทันใดนั้นเองเรือก็ถูกกระแทกอีกครั้งแถมในครั้งนี้มันก็มีงูนับร้อยนับพันเลื้อยขึ้นมาบนเรือจู่โจมใส่ผู้คนอย่างบ้าคลั่งจนทุกคนบนเรือนั้นแตกตื่นวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันส่วนพระเอกก็ได้พาซิงซิงกับผู้คนบางส่วนไปหลบอยู่ที่ภายใต้ห้องเครื่องเพราะที่นี่มันเต็มไปด้วยไอความร้อนที่อาจจะพรางตัวจากพวกงูได้ครับ ซึ่งมันก็ได้ผลตามที่คิดเอาไว้พวกงูที่บุกมาในห้องเครื่องนี้มันไม่สามารถตรวจจับพวกเขาได้แต่แล้วความซวยก็ได้บังเกิดเมื่อมือถือของสาวบึ้มได้ดังขึ้นจนทำให้งูยักษ์ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งพวกเขาทั้งหมดก็เลยต้องรีบเผ่นหนีกันต่อแล้วไปแอบหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องเย็นซึ่งมันมีอุณหภูมิที่ติดลบด้วยนะครับแล้วมันก็มีนักศึกษาคนหนึ่งที่ถูกงูกัดมาที่แขนจนอาการเริ่มแย่ลงเรื่อยๆและถ้าหากยังปล่อยไว้แบบนี้และทุกคนก็ยังแช่แข็งอยู่ในห้องนี้ต่อไปมีหวังทุกคนได้แข็งตายกันหมดแน่นอนครับ หนุ่มนักศึกษาคนนี้จึงขออาสาออกไปล่องูยักษ์เพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนนั้นได้หนีไปและเมื่อพูดจบเขาก็รีบวิ่งออกไปจากห้องนี้ล่องูยักษ์เข้ามาในห้องเย็นก่อนที่จะไล่ทุกคนออกไปจากห้องนี้นะครับและเขาก็ได้ปิดประตูขังตัวเองและแช่แข็งไปพร้อมกับเจ้างูยักษ์ตัวนี้ครับ เวลาต่อมาและด้วยความบังเอิญพระเอกก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าที่เคยเป็นทหารมาก่อนจึงได้รับความช่วยเหลือจากเขาและสามารถออกเดินเรือกันต่อได้แต่ยังไปไม่ถึงไหนเรือก็ได้หยุดชะงักอีกครั้ง เหมือนกับว่าเรือถูกอะไรบางอย่างดึงเอาไว้นะครับพระเอกจึงรีบวิ่งออกไปดูข้างนอกและยิงพลุไฟเพื่อดูว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่แล้วทันทีที่พลุถูกยิงออกไปกระทบกับบางสิ่งที่ไม่คาดคิดพวกเขาก็ได้พบกับโคตรงูยักษ์ขนาดมหึมาที่กำลังจ้องเขมือบเรือของพวกเขาจากนั้นมันก็พยายามจะบดขยี้เรืออย่างช้าๆพระเอกจึงได้ฝากเพื่อนสนิทให้ช่วยดูแลคนอื่นและพาคนที่เหลือลงเรือเล็กส่วนตัวเขานั้นจะตามไปทีหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ราดน้ำมันให้ทั่วเรือเพื่อหวังจะสังหารและเผาโคตรงูยักษ์ไปพร้อมกับเรือนะครับแล้วไม่นานเรือทั้งลำก็โดนระเบิดแผดเผาไปพร้อมกับร่างของเจ้างูยักษ์ที่ค่อยๆจมลงไปในทะเลแล้วในตอนนั้นเองพระเอกก็สามารถว่ายน้ำหนีเอาชีวิตรอดกลับมาที่เรือเล็กได้อย่างปลอดภัยครับ แล้วเช้าวันต่อมาพวกเขาก็พบว่าเรือฉุกเฉินที่พวกเขานั่งมามันได้มาเกยตื้นอยู่บนเกาะลึกลับซึ่งก็แน่นอนครับที่นี่มันคือเกาะในตำนานที่มีชื่อว่าเกาะกะโหลกเพราะทันทีที่พวกเขาก้าวเท้าเดินลงไปบนผืนทรายพวกเขาก็ถูกจู่โจมจากสิ่งมีชีวิตสุดประหลาดที่ดูเหมือนกับหอยยักษ์ซึ่งพวกมันจะฉกกินคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีกลิ่นเลือดติดตัวอยู่นะครับ จากนั้นคนที่เหลือรอดชีวิตก็เดินทางเข้าไปในเกาะเพื่อขอความช่วยเหลือจนได้เจอกับเต็นท์ของทหารและโรงงานแปลกๆตั้งอยู่ซึ่งชายลึกลับที่พระเอกตามหานั้นก็รอดชีวิตมาด้วยเหมือนกันนะครับและเขาก็ได้เปิดเผยให้พระเอกฟังว่าความจริงทุกอย่างที่พระเอกอยากรู้นั้นมันอยู่ที่เกาะแห่งนี้แล้วและบริษัท Cash Operation ก็ตั้งอยู่กลางเกาะแห่งนี้ด้วยเหมือนกันครับ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เตรียมตัวหาอาวุธจากค่ายแห่งนี้เพื่อที่จะออกเดินทางไปยังบริษัท Cash Operation แต่ในระหว่างการเดินทางพวกเขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่เจอไปทั่วเกาะกะโหลกแห่งนี้เลยนะครับมันก็คือแมงมุมยักษ์ที่มีขายาวมันได้ไปเสียบทะลุร่างของหนุ่มผู้โชคร้ายเข้าให้แล้วพอเป็นแบบนี้มันก็มีลุงคนหนึ่งได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อหวังจะระเบิดร่างของแมงมุมยักษ์แต่ทว่าเขาดันทำระเบิดตกพื้นจนเกิดระเบิดขึ้นมาทำให้เจ้าแมงมุมนั้นตกใจเสียงระเบิดและได้วิ่งหนีออกจากป่าไปครับส่วนลุงนั้นก็ได้ตายไปแบบโง่ๆแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานคนที่เหลือรอดก็เดินทางมาถึงที่โรงงาน Cash Operation ได้อย่างปลอดภัยและได้รู้ความจริงว่าหลักฐานทุกอย่างนั้นถูกทำลายไปจนหมดแล้วพวกเขาไม่ได้หลักฐานอะไรจากที่นี่เลยครับ แล้วต่อมาในเวลากลางคืนพระเอกก็ได้เห็นพลุบางอย่างจากนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มผู้รอดชีวิตด้วยกันนะครับเขาเนี่ยได้ไปเก็บบันทึกบางอย่างที่เขาได้ซ่อนเอาไว้พระเอกจึงได้ตามเขาไปด้านนอกโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันคือกับดักที่พวกเขาจะได้ไปเจอกับงูยักษ์ตัวเดิมแต่โชคดีที่เพื่อนพระเอกนั้นได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันแต่ก็ต้องแลกกับชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันนะครับพระเอกเขาแค้นที่ต้องเสียเพื่อนไปเขาอยากจะฆ่าเจ้างูยักษ์เพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับเพื่อนสนิทที่ต้องตายไปในคืนนั้นเองพวกเขาก็ได้มาวางแผนกันเพื่อที่จะฆ่าเจ้างูยักษ์ให้ได้แล้วก็จะรีบหนีออกไปจากเกาะนี้ด้วยทันทีครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นซิงซิงกับฝรั่งผมทองก็ได้มาช่วยกันทำกับดักตามที่วางแผนเอาไว้แล้วไม่นานโคตรงูยักษ์ก็ได้โผล่มาและเลื้อยชนเข้ากับไม้แหลมที่เป็นกับดักทำให้ผิวหนังของมันเป็นแผลและมีเลือดไหลออกมาจากนั้นพระเอกก็พยายามล่อมันไปที่ดงของหอยยักษ์พร้อมกับปาขวดเลือดไปที่บริเวณนั้นทำให้หอยยักษ์แตกตื่นและพุ่งเข้าไปฉกแผลของงูยักษ์ที่มันมีเลือดไหลอยู่ ทำให้งูยักษ์นั้นถูกดูดเลือดทั้งตัวอีกทั้งหอยยักษ์หลายตัวก็ได้ช่วยกันดึงร่างของงูจนมันไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้แล้วในที่สุดโคตรงูยักษ์มหึมาตัวนี้ก็ถูกหอยยักษ์ดูดเลือดจนมันได้แห้งตายไปในที่สุดครับแล้วเรื่องราวของโคตรงูยักษ์เรื่องนี้ก็ได้จบลงไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ